กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพอกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับ คุณพ่อสมัยเนาะค่ะกะ นีนว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเนาะค่ะ เป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันกับคุณพ่อสมัยพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณตาสมัยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณตาสมัยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตาสมัยค่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทาง มาหาคุณตาสมัยเนาะค่ะก็ได้ยินข่าวว่าคุณตาสมัยนี่ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็เลยได้มาติดตาม ถามข่าวเรื่องเล่าวความฝันของคุณตาสมัยเนาะค่ะเพื่อสีมาหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ คุณตาสมัยนี่ฝันจังใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ฝันเห็น <laughs> คนสามคนไม่ยิงสามคน นั่งอันยืนเฮียงกันอยู่ทั้งประตูเฮือนจังสิว่าจังไดเลย
ค่ะ
กันบ่
มีหญิงสามคน
สามหา
มายืนเฮียงกันแบบกาบไว้
แต่ว่าผู้เฒ่านั้นอยู่ก็อยู่ลุมผีอยู่พักลุมผี สองคนผู้เฒ่านั้น หัวขาวจุนพูนคือกันเพิ่นนั่งหยอกกันอยู่อิหยังบ่ทันได้ถามจำได้ผู้ดีหูเมื่อก่อน
ผู้เฒ่าสองคนนี่นั่งอยู่ข้างล่างบ่คะ
อืม
เออ
โอ้นั่งอยู่ข้างล่างค่ะสองคน
นั่งข้างล่าง เห็นเป็นเด็กล่างบ่จะว่าเนาะ
สองคนมีหญิงคือผู้ชาย
มียิ่งหมดคือกัน
มีหญิงเบิด
เออ
คนคุยกันถ่าอยู่ทางล่าง
เออ
บาดนี้ขึ้นไปเทิงเฮือน
แต่ว่าทั้งเฮือนน่ะเลี้ยวไปน่ะเห็นพวกมันยิงสามคนเอาควักมือใส่อยู่
อืม
สามคน บ่
อยู่ทาง
ควักมือ
ทันเฒ่าเด้
ควักมือใส่ลุง
เออ เออ
ลุงก็แนมเบิ่ง
เออ
แต่ว่าทั้งเทิงเฒ่าหรือหนุ่มค่ะ
ทึ่งพุ่นหนุ่มแหล้วล่ะ
เป็นคนหนุ่ม
มียิงสามคน
ค่ะ
แต่ว่าทั้งลุมนั่นมัน
บ้านนี่เป็นบ้านสองชั้นบ่คะคุณตา
เออบ้านสองชั้น
มีใต้ถุน มีบันไดขึ้นเนาะค่ะ
บ้านสองชั้นเออมีบันไดขึ้น
บ้านนี้บ้านแบบโบราณเราแม่นบ่คะ
เออ
อ๋อ
เพิ่นก็นั่งเฮียงกันอยู่ผู้เฒ่าสองคนอยู่กลาง
ผู้อยู่เทิงนั่นยืน
ผู้อยู่เทิงนั่นยืนทางเข้าประตูพอดีเลยนะเลี้ยวไป
ผู้อยู่ อ๋อ ยืนตันประตูเนาะค่ะสามคน
อืม
ลักษณะเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่คะคุณตาในความฝัน
เล็กๆก็ว่าเห็นเพิ่นก็ควักมือใส่อยู่แหล้วล่ะแต่ว่าเจ้าของก็เลย บ่ได้สนทนาเนาะ แม่ใหญ่นั่นสองคนเพิ่นนั่งอยู่ในกลาง
หยอกกันบ่คะสอง
ค่ะ
เออ
คนอยู่เทิงล่างบ่
หยอกกันเพิ่นอันนี้กันอยู่ดอก
อืม
คนควัก
แต่ว่า
เพิ่นควบ
กันหยอกกัน
เออเพิ่นควักหยอกกันอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า มันบ่ได้พันยาวนี่ก็พันเท่านั้นแล้วก็หูเมื่อขึ้นแล้วก็เลยแล้วเลย
ค่ะ
ผู้หญิงสามคนที่อยู่เทิงๆนั่นเพิ่นแต่งตัวแนวใดคุณตา
เออ เออก็ใส่ชุดธรรมดาเฮาล่ะใส่ผ้าถุงธรรมดาเฮานี่ล่ะ
อ๋อ ใส่เสื้อนุ่งผ้าถุง
แต่ว่ามีแต่คนงามๆแหล้วล่ะ
มีแต่คนงามๆเคยเห็นบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาบ่
ยืน บ่
บ่ปรากฏว่าแถวบ้านเจ้าของเคยอยู่
บ่บ่บ่ปรากฏบ่อันนี้ดอกบ่คือดอก
บ้านนี่ก็เป็นบ้านไผคะคุณตา
บ่คือ
จักบ้านไผแหละอยู่ใน ดงในป่าพุ่นเนาะบ่แม่นว่าอยู่ในบ้านหมู่เฮาใด
อ๋อ
โอ้ความฝันของ ลุงสมัยนี่ว่าอยู่ในป่าไปฝันขึ้นโลดก็ไปพ้อบ้านอยู่กลางป่า
เออย่างไปก็ไปพ้อเพิ่นเลยนะพ้อเฮือนหลังบักใหญ่
เป็น
เฮือนนั้น
ใหญ่กว่าแถว บ้านลุงอยู่แม่นบ่
ว่ามันเสาหน้า12พุ่นแล้วเสาเฮือนเพิ่นน่ะ
อืม แต่ว่าเป็นสองสันเนาะ
ค่ะ
เออเป็นสองชั้น
ค่ะ
เป็นบ้านไม้บ่คะ
เออบ้านใหม่
เป็นหมู่บ้านบ่หรือ
บ่เห็นแต่หลังเดียวเท่านั้นใด
บ่มีไผ
บ่มีไผเห็นแต่เฮือนหลังเดียวนี่แหละ
จำว่ามีหญิงสามคนน่ะพวกที่ลุงเบิ่งแม่นบ่
เออแต่ว่าเฮาว่านี่เลขแท้นะที่เอาได้บ่แปลได้
พวกที่เห็น
อืมก็สิแปลเอาเนาะ
บ่
ถ้าฝันแนวนี้เลขแท้แม่นบ่
เออเลขแท้นะ
ค่ะลุงไม้เพิ่นก็ว่า
พันแปลกๆแนวนี้
ถ้าฝันแนวนี้เลขแท้
ว่ามันเลข
แต่ว่าผู้เฒ่านั่นก็อยู่ข้างล่างเป็นบ้านหลังเดียวกันได้บ่คะ
เออ
อืม
เพิ่นนั่งอยู่หัวกันได
แนมเบิ่งทั้งลุมก็สองคน
เออ สองคน
แนม
ค่ะ
ขึ้นไปเทิงพุ่นสามคนยืนเฮียงกันอยู่โอ้มีแต่ผู้งามตัวผมว่า
ขึ้นเบิ่งทั้งเทิงก็
ค่ะ
บ่ทันได้เข้าไปบ่ทันได้ถามอันนั้นอันนี้จังได๋ก็พอดีหูเมื่อหยังวะ
คุณตา คุณตาไปกับไผคะในความฝัน
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ
เออ
บัดนี้ มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะคุณตา ถ้าให้คุณตาแปลตัวเลขนี่คุณตาสิแปลเป็นตัวใดคะ
โยคือมันแปดหมอก็35 36นี่แหล้ว
35 36
กับ 99ติ
ค่ะ
35 36
อืม
99
99
99 เพราะว่า
เพราะว่าผู้เฒ่าสองคนเนาะ
ผู้เฒ่าสองคนมันสิเป็นเก่านะผู้เฒ่ามันก็สิเป็นเก่าอยู่แล้ว
ค่ะ อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
แต่ว่า
บ้านนี้
มันก็เก่าๆแล้วสองคนว่าถึงสองเก่าบ่
ค่ะ
เก้าเก้ากับเก้าสองสองเก้าไปสั่นเนาะ
อ๋อ 99 29
เออ
ค่ะเนาะ
มันอยู่กลาง
ค่ะ
99 29เนาะค่ะ
โต 99 29 นี่
เออ
คุณตาให้เป็นลางแม่นบ่คะ
เป็นลางก็เพิ่นอยู่ลุ่มเนาะ
เพราะว่าเพิ่น
อยู่ต่ำ
สิไป
อ๋อเพิ่นอยู่
เนาะ
ไล่ใส่กันก็บ่ได้เด้เพิ่นอยู่เทิงเพิ่นก็
ล่าง
ค่ะ
ค่ะ
มีกลางแหง
อืม
มานี่ถ้าผู้อยู่เทิงนี่ค่ะ ถ้าตัวอยู่เทิงนี่คุณตามีสามตัวบ่คะใน
นั่นแหละ เป็นเหล็ก
ใจ
เป็นเหล็กขึ้นว่าเป็นก็เป็นเหล็กบนแหละสามโตนะ
ตัวใดคะสามตัว
มันสิเป็น3 3 3 5นี่แหละคันเป็นนี่มัน
335
ยืน
335
เออ ควักมือใส่
หานี่คุณตานี่ เอามาแต่ไสค่ะ
หานก็เฮือนแหละล่ะเฮือน
เฮือนเนาะค่ะ
โอ้
เออ
เฮือนบ่ค่ะ
คุณตาว่าเฮือนหาค่ะ
เฮือน อืม
สภาพเรือนสภาพบ้านเพิ่นนี่เป็นลักษณะใหม่บ่หรือจั่งใดคุณตา
โอ้ก็บ่ใหม่แล้วก็เก่าอยู่แต่ว่าเออมันหาเฮือนหลังใหญ่
เก่าๆ อ๋อ
เฮือนบ่แม่นเฮือนหลังน้อยเด้
เรือนทรงไม้หลังใหญ่ทรงโบราณนี่บ่คุณตา
เสา หน้า12พุ่นแหล้วโคตรว่า
อื
เสา
ม
บ่แม่นเสา
ใหญ่เนาะ ค่ะ
มุงสูงจนเถิน
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบสมัยโบราณนี่ก็เป็นบ้านคนรวยคนหนึ่งเนาะค่ะคุณตา
บ่แม่น เออ
อืม
โอ้ยก็ว่ามันเขารวยแล้วเฮือนหลังบางใหญ่ปานนั้น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นกวักมือ ให้ขึ้นไปก็บ่จักก็บ่ฮู้แต่ว่าบ่ดีฮู้เมื่อ
หูเมื่อก่อนเนาะ บัดนี้คุณตานี่อายุจักปีแล้วคะ
โอ้เดี๋ยวนี้มันก็69แล้วที่เขา70นี่ที่
อย่างเขา
2566 67นี่ติ
ค่ะ
ค่ะ
ปี 15
อืม
ค่ะ
69อย่างเขา
69ย่าง70เนาะค่ะ
70 เนาะ
นั่นล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมความฝันของคุณตาสมัยเพิ่นก็ฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณตาสมัยค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นให้มาค่ะ คุณตาเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม ในละแวกแถวนี้ก็ว่าแม่นคุณตานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมนี่โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยกับคุณตาสมัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขของตาสมัยเนาะค่ะ ตาสมัยนี่เพิ่นฝันเห็นบ้านสองชั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ฝันเห็นบ้านสองชั้นค่ะ เพิ่นแนมไปข้างบนเนาะค่ะ เพิ่นก็เห็นผู้หญิงนั่งอยู่บันไดเนาะค่ะสามคนเนาะค่ะ นั่งอยู่สามคนค่ะกะ แนมมาข้างล่างเนาะค่ะ เพิ่นก็เห็นผู้เฒ่า สองคนเนาะค่ะ ผู้เฒ่าสองคนอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็335เนาะค่ะ3536เนาะค่ะ ตัวนี้เป็นเลขบนเนาะค่ะท่านผู้ชมกะเลขล่างของเพิ่นกะ9992เนาะค่ะ1พฤศจิกายน2566ค่ะกะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ